ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ครัวคุณทรายค่ะจะมาทำกับข้าวนะคะง่ายๆบ้านๆมาฝากนะคะเป็นเมนูแกงน้ำเคยอาหารปักษ์ใต้จะไม่ไม่ใส่ผักนะคะแกงน้ำเคยรสชาติคล้ายๆเหมือนแกงไตปลานะคะแต่แกงไตปลามันจะใส่ผักเยอะนี่คือของเราเป็นแกงน้ำเคยก็คือจะมีแต่ปลานะคะแกงน้ำเคยใส่กะทินะคะก็วัสดุก็มีเนื้อปลาทูนะคะห้าตัวนะคะ กะทิกะทิที่คั้นแล้วนะคะแล้วก็เครื่องแกงเผ็ดใต้ค่ะเคยปลาค่ะไตปลาหรือพุงปลานะ ใช้ปลาทูนะคะแล้วก็ใบมะกรูดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันเลยนะคะ ค่ะเราก็จะทำการย่างปลาทูก่อนนะคะเราตั้งเตาถ่านนะไฟอ่อนๆย่างปลาทูค่ะเดี๋ยวเราจะแกะเนื้อปลามาใส่แกงน้ำเคยนะคะ แกงน้ำเคยนี่เป็นอาหารปักษ์ใต้นะ น่าทานค่ะไม่ต้องมีผักกินกับแตงกวา มะเขือนะดิบๆอร่อยค่ะ ปลาที่ย่างก็เหลืองนะคะเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นใส่จานแล้วก็แกะเนื้อปลาใส่ค่ะ ปลาแล้วก็ย่างเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการแกะเนื้อปลานะคะปลานี่เราจะใช้เป็นปลาโอก็ได้นะคะเนื้อปลาจะแข็งกว่าเนื้อปลาทูนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการแกะเนื้อปลาค่ะ ค่ะแล้วก็จะทำการแกงเลยนะคะแกงน้ำเคยนะคะแล้วก็ใส่กะทิลงไปเลยนะคะ กะทินี้เราคั้นมาแล้วนะคะเราแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ แล้วก็เปิดไฟนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราให้กะทิเดือดนะคะเรามาใส่พริกแกงค่ะ ค่ะแล้วก็จะเอาไตปลานะคะเดี๋ยวมากรองนะคะแล้วก็จะทำการละลาย เอาก้างเอาอะไรออกนะคะ ไตปลาแล้วก็เคยปลานะคะใส่ด้วยกันได้นะคะเคยปลา เดี๋ยวเรามาทำการละลายกับน้ำกะทินะคะเราเดี๋ยวเราให้น้ำกะทิเดือดก่อนค่ะ ถ้าใครมีมันมันเอ่อมันเทศนะคะใส่ไปได้นะใส่ไปกับแกงน้ำเคยได้ค่ะทำให้รสชาติมันเข้มข้นนะคะ เราก็เอาเคยปลากับไตปลานะคะมาละลายนะคะละลายน้ำกะทินะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราให้เดือดแล้วเราจะใส่พริกแกงนะคะพริกแกงเผ็ด น้ำไม่ต้องเยอะนะคะถ้าเยอะมันจะจืด ค่ะ ทีนี้น้ำกะทิเดือดแล้วนะคะเราก็จะเอาพริกแกงนะคะพริกแกง ผสมกับน้ำร้อนหน่อยแล้วก็เอาพริกแกงใส่ไปในหม้อเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะเอา ปลาทูนะคะปลาทูย่างนะคะลงไปใส่เลยนะคะใส่ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราให้เดือดนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะน่าทานค่ะ แกงน้ำเคย ค่ะนี่เขาเรียกแกงน้ำเคยนะคะจะไม่มีผักอะไรนะอาจจะมีมะเขือเปราะอย่างเดียวก็ได้นะคะหรือมีมันฝรั่งใส่มันฝรั่งลงไปก็ได้นะคะแต่นี่แกงน้ำเคยเราไม่ใส่ผักค่ะมีแต่เป็นเนื้อปลานะคะเนื้อปลาล้วนๆก็ใส่กะทิค่ะอร่อยกินกับข้าวร้อนๆค่ะ แกงน้ำเคยก็เดือดแล้วนะคะ นี่เนี่ยเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะน่าทานค่ะ กินกับถั่วฝักยาวมะเขือแตงนะคะถ้ามีสตอนะกินกับสตออร่อยมากเลยค่ะ แกงน้ำเคยใส่ กินกับขนมจีนก็ได้นะคะแกงน้ำเคย แล้วเราก็ชิมรสชาตินะคะ โอเคอร่อยค่ะ เราแกงไม่มากไอ้ไตปลานะคะไม่ต้องใส่เยอะนะคะเดี๋ยวจะเค็มเค็มแล้วแก้ยากค่ะเราใส่ทีละน้อยๆก่อนแล้วถ้าจืดแล้วก็เอา ไตปลานะคะมาละลายใหม่ได้นะคะ นี่ก็เดือดแล้วนะคะเดือดแล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูดนะใบมะกรูดหั่น ฉีกๆค่ะ ค่ะหน้าตาน่าทานนะคะเดี๋ยวเราจะจัดใส่จานนะคะพร้อมเสิร์ฟนะคะ แกงน้ำเคยนะคะเสร็จแล้วค่ะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะหน้าตาน่าทานค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ